เจ้าจะเบี้ยหัวแตกเจ้าจะเสียเงิน น้ำเหมียวไปข้าม ชื่ออะไรแชร์แล้วครับ ไม่ผมถึงคิด
ทำไม
ทำไมผมถึงเก็บตังค์ไม่อยู่ ก็ไม่วางแผนนะวางแผนใช้เงินคุณต้องมีบัญชีหนึ่งบัญชีเก็บตังค์เฉพาะ ไปสวดคาถาเงินล้านหน่อยแล้วกันโดยอาจารย์โอ้ผู้เป็นประธานจะสวดให้ทุกคนฟัง สัมปติชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันเต พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโยมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหะเตโพธามาอาอุนาโมพุทธายาเวรทโยเวรโคนายัง เวรหิงสาเวรทาเสเวรทาสาเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสัสวาโหม ชามีเพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเรคือไม่มีชื่อให้ผมแล้วถาม